เจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณี a าแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะวิธีทําแขนเสื้อแขนรักแร้นนะคะหรือแขนในตัวแขนรักแร้นล์วแต่เราจะเรียกนะคะแบบหน้าปกเลย จะทําแบบทั้งคอเหลี่ยมคอแหลมนะ,ะอันดับแรกนะคะเราสร้างเสื้อพื้นฐานเสื้อตัวปล่อยนะคะบวกหลวมเลยนะคะเสื้อตัวปล่อยขึ้นมาก่อนแล้วก็สร้างแขนเสื้อพื้นฐานขึ้นมาเลยสร้างตัวเสื้อตัวปล่อยนะคะให้เพื่อนๆไปดูที่ EP 1 7 8นะคะเสื้อตัวปล่อยบวกหลวมนะคะบวกเสื้อตัวหลวมรอบอกก็บวกไปที่8เซนถึง10เซนเลยนะคะส่วนสะโพกก็จะบวกไปที่อยู่6ถึง8เซนนะคะรอบรักแร้ก็บวก ห้าถึงหกเซนนะเป,นเป็นเป็นเสื้อตัวหลวมนะคะสร้างแขนเสื้อพื้นฐานเพื่อนๆไปดูที่ EP 5 7นะคะสร้างแขนเสื้อนะสร้างขึ้นมาก่อนเลยแล้วเราก็กําหนดความยาวแขนของเราเท่าที่เราต้องการนะคะสําหรับตัวเสื้อเราก็กําหนดความยาวของเราขึ้นมาเลยตามที่เราต้องการทําโครงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะแขนวงแขนก็จะเป็นวงแขนที่เป็นเสื้อตัวปล่อยบวกหลวม5-6เซนนะคะ บวกรวมเรียบร้อยแล้วก็สร้างแขนให้เข้ากับตัวเสื้อตัวนี้เลยแล้วเราก็นําเสื้อแพทเทิร์นเสื้อมาแปลงเราจะทําคอแบบไหนจะทําคอแหลมคอกลมคอเหลี่ยมก็แล้วแต่เรานะคะจะมา,าพาทําวิธีทําแขนเสื้อลักแรนนะคะอันดับแรกเลยจะตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะคะจะตัดตรงนี้ออกไปก่อนจะตัด ตรงชิ้นด้านหน้าออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยต่อตรงกลางแขนนะคะตรงกลางแขนเดี๋ยวก็ทําให้เพื่อนๆดูก่อนอยังไม่ต้องตัดเดี๋ยวเช็คแขนก่อนลายเสื้อที่เราทําเสร็จแล้วเรียบร้อยปรับลหลแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็สร้างแขนขึ้นมาแล้วเราก็มาสอบแขนเลยเราก็มาเช็คแขนของเราเลยนะคะตรงวงแขนของเราเนี่ยตรงคอก็ให้เท่ากันนะคะตรงในส่วนของคอก็ให้เท่ากันแขนเสื้อเราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็แต่ง วงแขนเรียบร้อยนะคะแต่งตรงส่วนจุดนี้ให้เรียบร้อยเช็คว,ว่าเขาโค้งมนสวยไหมนี่ค่ะให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมาเช็คแขนเลยนะคะเช็คแขนของเราเช็คก่อนทาเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับที่ค่อยพาเพื่อนๆทาทุกครั้งนะะการเช็คแขนนะวางไว้แบบนี้พลิกนะคะเช็คเลยนี่ค่ะนะคะในส่วนของชิ้นหน้าและชิ้นหลังนี่ค่ะนี่กลางเนอะแล้วก็เช็คเลย แขนของเรานะคะพอได้เสร็จปุ๊บตัดแยกชิ้นหลังนะตรงกลางแขนนะคะตัดแยกก่อนแขนด้านหลังก็เอาไปไว้กับตัวเสื้อด้านหลังนะกําหนดความยาวแขนขึ้นมาก่อนเลยนะคะเราต้องการยาวเท่าไหร่เราก็กําหนดมาเลยในส่วนของด้านหลังเอาเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อนตัวเสื้อเราก็ปรับความยาวให้เรียบร้อยนะคะปรับชายแต่งชายให้เรียบร้อยในส่วนของแขนหน้าทําเหมือนเดิมน่นเพื่อนดูตรงนี้ไหมตรงเส้นบ่าให้สังเกตเส้นบ่าก่อนนะคะ ให้สังเกตเส้นบ่าไปเลยนะคะตรงนี้เส้นบ่านะตรงนี้คือปลายแขนของเราเราวางไว้ตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้เราดึงเขาเข้ามาตรงจุดของเส้นบ่าเราต้องการคอแบบไหนสมมุติว่าเราต้องการคอกลมเราวาดคอก่อนเนาะอันนี้สมมุติว่าเราต้องการเป็นคอกลมธรรมดาหรือว่าคอแหลมธรรมดาอันนี้วาดไว้ก่อนนะค่อยว่ากันเดี๋ยวก็จะพาทําแบบแขนรูดรูดตรงนี้ด้วยนะคะเอาเนี่ยเป็นแขนเบสิกขึ้นมาก่อนนะคะ วาดคอขึ้นมาก่อนจะเป็นคอกลมกว้างคอคอกลมธรรมดาหรือคอแหลมธรรมดาก็แล้วแต่อันนี้จะวาดเป็นแนวไปก่อนนะเราต้องการคอเท่าไหร่อันนี้ก้อยแค่จะขีดให้ดูคร่าวๆนะคะแค่จะวาดวงคอในส่วนของคอกลมคร่าวๆนะคะอันนี้ก็ตั้งขึ้นมาเองนะคะวาดคอกลมขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นเส้นแนวของคอก่อนนะคะคอก่อน เส้นคอแล้วก็นำชิ้นหลังคอด้านหลังเรามาโค้งคอเลยไหลเราต้องปรับให้เรียบร้อยก่อนนะคะปรับไหลให้เรียบร้อยก่อนเลยตรงจุดของคอตรงชิ้นหลังและชิ้นหน้าเราก็วางให้พอดีกันแล้วเราก็โค้งคอเลยนะคะเราอยากได้คอกลมคอแหลมก็แล้วแต่เราน,นี่โค้งไปเลยค่ะอันนี้ก็แค่ทําให้ดูคร้าวนะทําให้ดูคล้าวในส่วนของคอ,อนะคะ ในส่วนของ,ของคอก่อนอันนี้พูดถึงเราอยากได้เป็นอคอกลมหรือถ้าเราอยากได้เป็นคอเหลี่ยมเราก็วาดไปเลยนะคะวาดไปเลยในส่วนของคอวาดคอเหลี่ยมตรงหรืออะไรก็แล้วแต่เราวาดไปเลยนะอันนี้ก็แค่วาดไปคร่าวๆเป็นคอกลมนะเราจะวาดเหลี่ยมเราก็วาดลงไปพอเราวาดคอเสร,ร็จปุ๊บตรงแขนในส่วนนี้เราจะขีดมาเลยเราจะวัดจากส่วนของคอกลมชิ้นหลังจากจุดนี้มาจุดนี้เท่าไหร่เราจะแบ่งครึ่ง จากจุดนี้มาจุดนี้คอหลังเราจะแบ่งครึ่งนะคะตรงนี้12เซนแบ่งครึ่งก็คือ6เซนตรงจุดนี้พอมาจุดของคอด้านหน้าก็เหมือนกัน16เซน16เซนรอบคอ16เซนเราก็แบ่งครึ่ง8เซนนะคะพอเราแบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ขีดอันนี้ในะส่วนของชิ้นหลังก่อนนะแล้วก็จะกะให้ดู เห็นเส้นท ouais? ี we ่เราแบ่งครึ <t ask industry rules> like right ่งไหมคะเห็นวงแขนเราไหมเห็นวงแขนที่เราโค้งนะคะส่วนชิ้นหน้าและชิ้นหลังเหมือนกันตรงเส้นเส้นนี้ที่เราโค้งแล้วเรียบร้อยหาชิ้นหน้าแล้วคอที่เราแบ่งครึ่งอันนี้ในส่วนของคอกลมนะในส่วนของคอกลมแล้วก็ชิ้นหน้าที่เราแบ่งครึ่งตรงจุดนี้ใช้แม่บรรทัดนะคะเพื่อนขาใช้แม่บรรทัดวางหาเส้นวางแบบนี้เห็นไหมคะให้เข้าเป็นจุดตัดเห็นไหมเอ่ยเราขีดมาเลยนะขีดถึงจุดนี้ การกระบาดเอาไว้แต่ใช้เส้นลักแร้ตรงนี้เป็นหลักตรงที่เขาโค้งเป็นหลักขีดยาวแต่เรามันจุดแค่เส้นตรงที่เราโค้งรักแร้ชิ้นหลังทำแบบนี้ไว้นะชิ้นหน้าเหมือนกันนี่ค่ะเราก็วางเลยตรงจุดนี้นี่ค่ะตรงคอที่เราแบ่งครึ่งเห็นไหมคะขีดแต่มาบรรจบอยู่ที่แขนรักแร้ตรงนี้นี่ค่ะแต่ใช้แม่บรรทัดยิงตรงไปตรงนี้วางขนานกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ขีดให้เป็นเกิดเส้นลักษณะน,นี้อันนี้ไม่งงนะก็ไปต่อนะคะไปต่อเนาะเราก็นําแขนอันนี้เราขีดเสร็จเรียบร้อยเราแยกออกไปก่อนนะคะขีดเสร็จแล้วเอาเออกไปก่อนเราทําสัญ,ญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของชิ้นหน้านะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราก็นําแขนมาวางกับตรงไหล่ตรงนี้เห็นไหมคะนี่คะ่ะเรากดตรงนี้ วันนี้แขนหลังขอโทษทีค่ะก็หยิบผิดชิ้นขอโทษทีก็หยิบผิดชิ้นอันนี้ชิ้นหน้าตรงไหลกลางแขนเห็นไหมฮะนี่กลางแขนเนาะวางกดไว้ตรงนี้กดตรงกลางไหลเห็นตรงเส้นนี้ไหมคะเส้นที่เรากากระบาดเอาไว้เอาขีดตอนแรกแล้วก็ดึงมานี่ค่ะแล้วก็ดึงมานี่เลย ตรงกันนะส่วนที่ตรงบ่าเขาล้ําช่างเขาแต่ตรงนี้ให้ตรงนะตรงไหลตรงนี้สําคัญให้ตรงกันจุดไหลตรงนี้กับเส้นบ่าตรงนี้ตรงนี้ให้ตรงเสร็จเราก็ดึงมาจากจุดที่เรากางกระบาดเอาไว้นะคะนี่ค่ะเราก็ติดเลยเราใช้จ๊กตเทปติดเลยนะคะนี่ค่ะพอเราติดนะตรงแขนเราก็ต้องทําสัญลักษณ์เอาไว้นะคะนี่ค่ะเห็นไหม เข้มๆเลยนะคะงงไหมชิ้นหลังทำเหมือนกันนี่ค่ะอันนี้กลางหลังแขนที่เราตัดแยกออกไปถูกต้องไหมคะแขนที่เราตัดแยกออกไปนี่ค่ะจะมาติดเหมือนกันชิ้นตรงไหล นี่ค่ะให้ตรงนะให้ตรงกันแล้วเราก็ดึงดึงมาหาส่วนที่เราขีดตรงนี้เอาไว้นะคะเห็นไหมฮะตรงนี้อย่าให้เขาเคลื่อนนะนี่ค่ะพอมาถึงตรงนี้เสร็จเราก็หยุดเลยตรงนี้เรากดให้แน่นนะถึงตรงนี้เสร็จเราหยุดเลยหยุดเลยนะคะหยุดเลยแล้วก็วางไว้เรามาร์กเอาไว้เลยค่ะนี่ค่ะให้เข้มๆเ,เลยแขนในส่วนของแขนทําเหมือนซิ้นหน้านะคะทําเหมือนกันค่ะ เราจะนำแขนมาต่อกันเห็นไหมฮะแขนที่เราตัดออกตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยกอยขออนุญาตนะคะน,นี่ตัดออกไปก่อนทุกอย่างยังเป็นทรงเดิมนะอันนี้เขาเรียกว่าแขนลักแนนะคะแขนลักแลน์ลักแรนและแต่จะเรียกหรือว่าแขนในตัวเรียกได้หมดนะคะนี่ค่ะเราก็นําแขนมาต่อกันตรงส่วนของไหล่ของชิ้นนี้เราตัดออกไปถ้าไหลที่เรา ทำการปรับแล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้เดี๋ยวมันเป็นเส้นโค้งเส้นหักเดี๋ยวเราค่อยแต่งกันทีหลังนะเรานําแขนเสื้อที่เราตัดออกไปมาต่อกันเลยค่ะให้เส้นตรงกันนะคะเหมือนเดิมต่อประกอบเข้าให้เหมือนเดิมนี่ค่ะต่อประกอบเข้าให้เหมือนเดิมก่อนอันนี้อยแค่ตัดไปคร่าวๆตรงคอทีนี้ตรงตัวเสื้อเราก็จะตัดออกไป ัวเสื้อเราก็จะตัดออกไปแต่ถ้าของอันนี้เป็นเสื้อคอกลมเวลาเราตัดออกไปนะคะเราจะเย็บเกล็ดตรงนี้เราจะเย็บเกล็ดในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของเสื้อแต่ถ้าเป็นเสื้อคอกว้างเป็นเสื้อคอแหลมคอเหลี่ยมแขนติดว่าอย่างนี้ก่อนตรงนี้เป็นอคอกลมคอกลมธรรมดาที่ไม่มีการรูดแขนอะไรทั้งนั้นนะคะไม่มีการรูดแขนอะไรทั้งนั้นถ้าเราอยากได้เสื้อคอแหลมหรือว่าคอเหลี่ยมเราก็วัดไปเลยนะคะคอแหลมแบบหน้าปกนะเดี๋ยวอาเป็น เส้นสีแดงนะอันนี้เป็นคอกลมธรรมดานะวิธีทำแขนลักแล้นอันนี้เป็นคอแหลมเราวัดจากจุดเส้นคอลงมาเราให้สังเกตจุดตรงยอดอกของเรานะคะว่าเขาอ่ะ ลึกเท่าไหร่ตรงนี้เป็นโเส้นอกสูงของเราเราจะวาดคอแหลมลงมาเราจะต้องรู้ต้องดูได้ว่าเราต้องการโป้แค่ไหนนะคะจะทําเป็นเสื้อตัวนี้ถ้าเราอยากทาเสื้อเป็นติดกระดุมนะคะเราต้องยื่นสาบออกมานะตัวนี้เป็นเสื้อสวมหัวนะก็ทํทสวมหัวนะคะถ้าเราจะทําติดกระดุมเรายื่นสาบออกมานะเราวัดเลยจากเส้นคอลงมาประมาณ1ิบเซน1ิบเซนถึงส1เซนแล้วเราก็วาดคอตรงนี้คอเสื้อเขาจะปั้นๆนะคะจะปั้นไป ตรงเส้นนี้นะคะตรงเส้นนี้นะ,ะที่แขนที่เราเป็นแขนลักแรนนี่ค่ะเส้นนี้นะ,ะที่เราขีดใช้เส้นนี้ได้นะคะในส่วนของคอด้านหลังเราก็ใช้โค้งนะคะใช้โค้งหากันเลย ในส่วนของคอแหลมนะคะเราวาดไปเลยเราจะได้แหลมแบบไหนกว้างแบบไหนเราวาดไปนะคะอันนี้ในส่วนของคอแหลมนะคะอันนี้เราแต่งเส้นใหม่อันนี้เส้นไม่เอานะคะเส้นนี้ไม่เอาเวลาเราตัดเราจะตัดออกไปอย่างนี้แล้วเราก็เช็คนะคะว่าจากจุดของไหลเส้นนี้มากี่กี่นิ้วหาเส้นไหลตรงนี้ถูกต,ต,ต้องไหมคะ สี่นิ้วแล้วก็วัดรวมจากตรงนี้นะคะวัดรวมจากตรงนี้หาเส้นตรงนี้เลยเจ็ดนิ้วรวมกันทั้งหมดได้เจ็ดนิ้วแต่ตรงเนื้อผ้าตรงนี้มันเกินไปเจ็ดนิ้วเราจะต้องดึงยางยืดให้ได้อยู่ที่เจ็ดนิ้วหรือไม่ก็หกนิ้วจากจุดนี้จะเป็นเนื้อผ้าที่เขาถ่างออกไปก็ประมาณเก้านิ้วถึงสิบนิ้วเราจะทําเราจะทําให้กระชับแขนเราจะต้องดึงดึงเป็นยางตัดยางอยู่ที่หกนิ้วเพื่อที่จะดึงกระชับตรงนี้ให้เป็นเสื้อแขน ตรงเกาะตรงไหลตรงนี้ค่ะที่เขาเกาะไหลนะเปนเสื้อแขนลักแลนดต่อมาในส่วนของคอเหลี่ยมอันนี้เป็นคอแหลมนะจุดนี้ที่เราวาดไปอันนี้คอแหลมเสร็จแล้วนะเส้นนี้คอแหลมนะคะเส้นนี้เป็นคอแหลมแล้วก็ขีดหาเส้นตรงนี้เลยโค้งหาเส้นคอแล้วเราก็วัดจากจุดนี้จุดนี้ผ่านจุดนี้มาว่ากี่นิ้วจากจุดนี้มาแล้วมาบวกจากเว้นวักตรงนี้ไว้นะคะ วัดจากตรงนี้เว้นวักมาถึงตรงนี้วัดรวมได้เท่าไหร่นั่นคือเส้นยางยืดที่เราจะตัดนะะแต่เราไปวางผ้าเราจะใช้เนื้อผ้าเต็มคือตรงนี้ส่วนบริเวณนี้เราใช้เต็มเลยตรงจุดนี้เลยเราก็จะได้ย่นแขนเกาะตรงหัวไหลเราตรงนี้อันนี้อยู่ที่เก้าสิบสิบนิ้ว สิบนิ้วแต่ละวาดตรงนี้ได้ที่เจ็ดนิ้วเราจะตัดยางยื่อยู่ที่หกนิ้วจะได้ย่นตรงนี้เข้าไปทีื่กระชับเกาะหัวแขนของเราไม่ให้เขาหล่นนะคะตรงนี้เป็นแค่คอแหลมนะต่อไปจะเป็นส่วนของคอเหลี่ยมนะคะแขนก็ทาบางเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวก็จะวาดคอเหลี่ยมให้เพื่อนๆดูไม่รู้งงกันหรือปะทําเหมือนกันค่ะทําสไตล์เหมือนกันเลยเดี๋ยวก็จะหาคอเหลี่ยม แต่ส่วนที่เราขีดตัดยังใช้เส้นนี้อยู่นะคะเราจะทําเป็นคอเหลี่ยมแบบนี้นะคะคอเหลี่ยมสมมติว่าอันนี้คอแหลมอันนี้คอเหลี่ยมนะเราก็วัดลงเลยแล้วก็สังเกตคอสูงของเราอกสูงของเราว่ากี่มากน้อยหาเส้นต่างก่อนอันนี้เป็นคอเหลี่ยมนะคะด้านหลังเหมือนกัน ให้สังเกตเส้นบ่าเป็นคอเหลี่ยมวัดหาเส้นที่เราขีดตัดเส้นดินสอนี้นะคะแล้วก็ขีดหาเส้นคอเลยนี่ค่ะแล้วเราก็วัดจากจุดนี้มากี่เซนกี่นิ้วตรงเส้นไหลเราก็คือเช็คจากจุดนี้มาเลยว่ากี่เซนกี่นิ้วนี่ค่ะ เขาเว้นวักไปจากจุดนี้มา7นิ้วแต่ว่าช่วงเนื้อผ้าของตรงนี้เขาจะเยอะกว่าอยู่แล้ว9นิ้วเราจะต้องใส่ยางยืดหรือไม่เราก็รูดเข้าไปแล้วก็กุนให้กระชับให้ได้เท่ากับส่วนที่ไหล่ของเรากว้างออกไปนะคะหรือไม่ก็ตัดยางยืดเล็กกว่าหน่อยเราจะได้กระชับแขนตรงนี้เราจะได้แขนลักแรนที่เป็นคอเหลงคอเหลี่ยม ตรงนี้เราจะดึงยางยืดเข้าไปให้ที่เขาเกาะแขนตรงส่วนของคออันนี้ชิ้นหน้าอันนี้ในส่วนของชิ้นหลังคือคอเหลี่ยมตรงจุดนี้พอเราวาดคอเสร็จไม่ว่าจะเป็นคอกลมคอแหลมหรือว,ว่าคอเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่เราจะตัดส่วนนี้ออกไปนี่ค่ะเราจะตัดส่วนนี้ออกไปอันนี้ก็วาดสองคอเลยนะทั้งสคอเลยคอกลมแล้วก็คอแหลมถ้าคอกลมแบบไม่ต้องรูดก็ใช้ยิงยาวมาถึงเส้นนี้เลย ยิงยาวมาถึงเส้นนี้เลยในส่วนของชิ้นหลังนี้ก็เหมือนกันยิงยาวเลยแต่ถ้าเราจะใช้คอแหลมเราก็ใช้เส้นนี้นี่ค่ะแล้วก็ดึงยางยืดอย่างที่ก้อยบอกนะคะนี่ตัดออกไปเลยในส่วนของคอแหลมนะอันนี้ตัดคอเหลี่ยมนะนี่นี่ค่ะตัดออกไปเลยตามเส้นมุมแขนเราก็ตัดตามวงแขนที่เราสร้างตั้งแต่แรกค่ะโครงเสื้อยังเป็นของของเสื้ออยู่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นรอยของวงแขนของเราที่จะสร้างแต่ตอนแรกเนี่ยยังเป็นโครงแขนเสื้ออยู่นะคะในส่วนของแขนอันนี้เป็นแขนเหลี่ยมคอเหลี่ยมนะตัดออกไปเลย แขนเขาจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ค่ะแขนของเขาอันนี้คอเหลี่ยมนะตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้แขนตรงปลายแขนเราต้องการรูดเยอะแล้วก็ตัดแยกออกไปนี่ค่ะตัดแยกปไปแขนแขนเขารูดปลายแขนเยอะๆใช่ไหม ตรงส่วนด้านหัวแข็นเราต้องรูดอยู่แล้วต้องใส่ยางยืดกระชับอยู่นิดนึงแต่ถ้าเราต้องการผ้าเนื้อผ้าที่ว่าจากจะให้รูดเยอะเราก็ตัดแยกออกไปแบบนี้ค่ะแล้วก็เสริมกระดาษแต่เราจะต้องจําส่วนของด้านบนที่ตรงนี้ที่เราจะไปดึงยางยืดเดีตรงนี้นะนี่ค่ะเราเช็คเลยตรงนี้เลยนะคะเราเช็คตรงนี้เลยเราจะดึงยางยืดกี่เซนกี่นิ้วเราบัดตรงนี้เลยนคะจากจุดนี้มาผ่านมากี่เซนกี่นิ้วจากด้านหลังผ่านมาผ่านไหลมาถึงด้านหน้ามากี่นิ้ว ตัวนี้เจ็ดนิ้วเราจะต้องตัดยางเยืดอยู่ที่6นิ้วนะคะให้เข้าสั้นกว่าตัวจริงแต่ในส่วนของแขนน่ะเราต้องการให้เขารูดตรงหัวแขนเยอะๆเราก็เสริมกระดาษออกเสริมกระเสริมกระดาษเข้าออกไปเพื่อที่จะให้ความกว้างของเนื้อผ้าเราเยอะขึ้นนะคะเราเยอะขึ้นตรงนี้มันทําไม่ยากหรอกแต่เพื่อนๆจะงงแขนรักแร้น่ะรักแร้นี่ค่ะเราก็เสริมกระดาษเลยนี่ค่ะเราต้องการให้เนื้อผ้าเยอะเราก็เสริมกระดาษเข้าออกมา เสริมเท่าที่เราต้องการนะคะพอดีสวยเสริมไปสักประมาณ15เซนแยกรูดออกไป1 5เซนนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้15เซนหรือ20เซนก็ได้แล้วแต่เรานะคะนี่ค่ะเราแยกออกไปเลยเราก็จะรูดจะได้มีเนื้อผ้าที่จะใส่ย,ยางยืดกระชับคอแล้วก็ปลายแขนของเรานะคะ ในส่วนของแขนนะคะเก็บใต้ท้องแขนขึ้นมาหน่อยสักประมาณครึ่งหนึเซนนะคะตรงใต้ท้องแขนเราเก็บขึ้นมาแล้วก็แต่งโค้งเส้นใหม่นะคะแขนในส่วนของแขนนะคะแต่งโค้งให้เขานิดหน่อยขีดเส้นให้สวยงามอันนี้ในส่วนของปลายแขนที่เราแยกเรียบร้อยนะคะวิธีทําแขนลักแลน เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูอีกทีนึงแขนนี่เราก็ตัด2ชิ้นนะคะตัด2ชิ้นแขนหน้าแขนด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้ด้านหน้าเราก็จุดเอาไว้ตรงนี้เรามาร์กเอาไว้เลยนะคะในส่วนที่เราจะไปเข้ากับตัวเสื้อนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เราไปเข้าแบบนี้ตรงที่เข้าเป็นเหลี่ยมเราสามารถเกาได้นะคะเวลาเราไปเข้ามันจะทํายาก เสริมกระดาษต้วแต่งหน่อยนะคะตรงนี้เราแต่งได้นะคะแขนหน้าและแขนหลังนี่ค่ะเราจะไม่เอาเส้นเหลี่ยมแล้วก็โค้งเข้าหน่อยหนึ่งนี่ค่ะโค้งแบบนี้นะเราจะไม่ให้เข้าหักตรงนี้เราแต่งได้นะคะทำเหมือนกันทั้งสองข้างชิ้นหน้าและหลังนะคะเราแต่งใหม่เลย เวลาเราไปเข้าแขนเราจะได้ให้เขาโค้งเห็นไหมคะนี่เขาจะไม่หักแล้วชิ้นหน้าเหมือนกันนี่ค่ะเราต้องแต่งนะคะนี่ให้เขาโค้งแบบลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของแขนอันนี้ชิ้นหน้าหลังชิ้นหน้าก็จะวางให้ดู ตรงแขนนี่ค่ะ,ะเปิดแานนี้เลยแล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่มงงนี่ค่ะตัวเสื้อตรงนี้นี่ครับเกยกันในส่วนของแขนนี่ค่ะชิ้นหน้าชิ้นหลัง เขาจะเกยกันแบบนี้แล้วก็สอบเลยนะคะประมาณนี้นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมแล้วก็ไปตัดแขนแล้วก็เข้าแขนปกติตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะตะเข็บตรงหัวแขนเราจะต้องเผื่อตะเข็บไปเยอะหน่อยในส่วนของเนื้อผ้าตรงนี้เพื่อที่เราจะเย็บพับสอดยางยืดนะคะ อย่าลืมทัว่ายางยืดเราจะตัดจานวนเท่าไหร่ตรงปลายแขนแล้วก็ตัดจํานวนเท่ากับปลายแขนที่เราต้องการเพื่อที่จะให้เขาย่นเข้าไปในส่วนของปลายแขนในส่วนของด้านบนนะคะในส่วนของด้านบนเราก็ใช้ส่วนของไหลเป็นเกณฑ์เลยว่าเราต้องการดึงยางยืดไปเท่าไหร่ในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวก็ตัดตรงกลางแขนออกไปเลยแล้วกันจะได้กะยางยืดถูก เพื่อที่จะได้ดึงกระตุกหัวแขนให้เข้ากระชับตรงจุดนี้นี่ค่ะวัดผ่านมาเลยค่ะจากจุดนี้จุดแหลมเนี่ยที่เราจะตัดยางยืดเอาไหล่ชนกันก่อนแล้วเราก็มาขีดเกณฑ์เลยขีดเลยเราจะได้รู้ว่าเราตัดยางยืดเท่าไหร่ยางยืดตรงนี้อันนี้แปดอันนี้แปดน,นิ้วแต่ตัวแขนอะ มันจะเกินแปดนิ้วอยู่แล้วเพราะเราเผื่อรูดเมื่อกี้นี่ค่ะสิบสามสิบสามนิ้วแต่ยางยืดที่เราจะตัดน่ะวัดความกว้างของไหล่ตรงนี้แปดนิ้วแต่ถ้าเราตัดแปดนิ้วเราก็กลัวไหล่จะหล่นถูกต้องไหมคะมันจะพอดีไปมันจะหล่นแต่ในส่วนที่ยางที่เราจะต้องตัดให้เล็กกว่าแปดนิ้วก็คือตัดเจ็ดนิ้วก็ได้หรือหกนิ้วก็ได้นะ,ะเพื่อที่จะมาดึงใส่ตรงนี้เพื่อที่ให้เขาเกาะแขนเราจะได้ไม่หล่นจะได้เหมือนหน้าปกตรงเสื้อสีเหลืองเลยนะคะ ลองทาดูนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะวิธีทําเสื้อแขนรักแร้นนะคะลองทําดูนะคะตรงนี้ก็จะเกาะเป็นยางยืดเสร็จแล้วนะคะนเพื่อนขาลองทําดูค่ะไม่ว่าจะเป็นคอแหลมหรือคออะไรก็แล้วแต่ทําอย่างนี้เลยหรือว่าจะเป็นคอกลมแบบกุ้นคอแล้วก็ขีดเส้นขึ้นมาแบบอย่างที่ก้อยพาขีดเส้นนี้การแบ่งการหาคํานวณแบบนี้ทําเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วค่ะานเพื่อน ลองทําดูค่ะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ